เรียนพละอาจารย์ประพันธ์ เข้าบ้าน โอ้โหหัดอย่างนี้เลย หายธงหายธงธงโดนลงโทษ อะไร เขาบอกโดนลงโทษ ในการให้คะแนน วิชาพละ
นี
ใน TV สาม่
อรัญญาครับ เป็นกูเนี่ย
เยี่ยได้ตรงตัวอย่างดำตัวเล็ก
ยิ้มนะครับ
ยิ้ม
ไม่ออก
เห็นอาจารย์พลธรไหม
กูถ่ายแล้ว
ไหนอะ ขาเมาโรงเรียนอะ เห็นยังขาเมา เมาแล้วก็เมาอีก
มืดว่ะเฮ้ยมัว เฮ้ย ยี่แม่งปรับมัวไม่ได้
ไฟห่วยแตกเลย
ได้แล้วได้แล้ว ใครนะใครนะขาเมา
ขาเมาขาเมา
ขาเมาครับขาเมา
อาจารย์พลธร
มือไม่เมาขาแม่งเมา
ไอ้นู้นหากว่า
ฮะ
หากว่า
มึงเหี้ย
เอาเอาเข้าหมด บอลต้องมีบอลข้างบนอะ
เห็นละเห็นละ เออสูง โอ้ยเห็นหน่อยนึงเห็นหน่อยนึง
โอ้ยหลบ